สบายดีสบายดีทุกคนเนาะวันนี้เราพบกับน้องอูพบกับน้อง Oulongxan มื้อนี้อ่ามีอ่านอ้ายทาง ยู ยู เอส เอ เนาะเพิ่นอ่าฝากเงินมาสนับสนุนอ่ามาสนับสนุนอู้แล้วก็อ่าลี่แล้วก็น้องลี่แล้วก็น้องรถแล้วก็ให้แม่ตู้สี่นำเนาะทุกคนคนละห้าสิบเหรียญเนาะพอดีเป็นเงินอยู่รวมทั้งหมดเป็นเงินอยู่สองร้อยเหรียญเนาะเอาให้น้องลี่น้องรถแล้วก็อ่าอู้แล้วก็แม่ตู้เนาะแม่ตู้สี่เนาะซึ่งอู้อ่าซีเอาอันเอาไปให้น้องลี่กับน้องรถเนาะแต่ว่าให้น้องรถนี่ซีให้ซีฝากน้องลี่ให้นะเพราะว่ารถอยู่เวียงจันทน์บ่ทันได้มาเนาะบัดมาแล้วจึงค่อยซีให้อ่าซีให้น้องลี่หันเป็นคนอ่าเก็บไว้ให้เนาะตอนนี้อู้สิไปเอาเงินไปให้ทุกคนแล้วอู้ก็เลยซีอ่าไปสวนยางเนาะกับแม่เนาะทุกคนก็ขอบใจอ้ายหลายเด้อขอให้อ้ายอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีขอให้มีความสุขมีความสุขในชีวิตขอให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้อ่าเจริญก้าวหน้าทุกคนเนาะขอบใจหลายๆเด้อขอให้อ้ายสุขภาพแข็งแรงอุกก็ดีใจเนาะที่ได้รับการอ่าสนับสนุนจากอ่าอ้ายเพิ่นเนาะก็ขอบใจหลายๆเด้อเดี๋ยวเราจะเอาเงินไปให้น้องลี่กันเนาะทุกคนเนาะแล้วก็ไปให้มิตุซี่นำกันเนาะนี่พอดีว่ากำลังที่ไปเอาเอาไปให้ยูเฮือนพอดีมาก่อนกำลังอัพคิวมาแล้วอ่ามีอ้ายทางอเมริกาฝากเงินมาให้
โอ้ขอบใจหลายๆเด้
ให้ให้ลี่ฮะให้ลี่อันห้าสิบเหรียญให้รถห้าสิบเหรียญเอาฝากไว้ให้รถเด้อ
อ เออ เออ
<laughs> โซนนี้ไม่ได้ไปเฮ็ดคลิปเสือวะ
อืมฝนตกมีแต่อันสองสามมือหันไปอันผาแอน
<laughs> เออไก่บ่
โอ้สุดยอดเลยขี่รถหั่นน่ะ
เออ
ประมาณสองชั่วโมงนี่แหละ
โอ้ทางมันยากเอ่ยวะน่ะ
ทาง เออทางยาก
คำมันก็ซื้อบ่ไก่บ่ได้เนาะทางมันยากซื้อเมื่อรถมา
จักก็บ่ฮู้น่ะ
บ่ได้โรงเรียนวะ
อืมบ่ไปเลย
เอาไปเด้อบ่ไป
บ่ฮู้อาจารย์ก็บ่มาโรงเรียนก็บ่ไปแล้วก็เลยบ่ได้ไปแบบการบทเรียนก็ยังบ่หมด
บ่เที่ยงกับบ่หมดแล้วเมื่อสิเซ็งกับบ่ฮู้อีก
แล้วคน ประมาณท้ายเดือนนี้เพราะว่าอันจุเรือนซันหันสิเซ็งประมาณอาทิตย์หน้านี่แหละ
ท้ายเดือนนี้ อืมเออการเรียนปีนี้เนาะ
อืม <laughs> บางทีก็เป็นเดือนแปดพู้นแหละเซ็งนะเพราะว่าเพิ่นก็ยังบ่แน่นอนเทื่อ
เออ อืมอืม
เออ
เอออามีแต่เท่านั้นเอื้อยอันเพิ่นอันฝากเงินมาเฮ้อเพื่ออเมริกา <laughs> เดี๋ยวขอบเจอเพิ่น
โอ้ขอบใจหลายๆเด้อ
ให้อยู่ดีมีแฮง
อยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเด้อ
<laughs> เออ <laughs>
เงินนี้ก็สิเอาไว้เติมน้ำมันรถน้ำมันรางไป
รอได้คลิป <laughs> อันเดียวกันเลยอันเดียวกันเลย
เออ <laughs> ช่วงนี้กำลังจะถ่ายคลิป
<laughs> ไปเอามักอันนี้แพนเค้กไปเอาอันเดียวมาเอามักตอง
บ่มาแต่เฮือนพุ่นล่ะมาอันเห็นเห็ดตาบอยู่กลางทางหันแล้ว
โอ้ได้ได้บ่
เจาะเอาเออซอสำดอกนี่แหละเอาไว้เบาะรถหันแล้วกำลังสิเข้าไปเอาอันผักตองเมื่อตำอืม
<laughs> มักตองเออเอ้ยก็สิเอาอันก็สิไปส่วนเลยปิดห้าก็สิไปส่วน
ส่วนอย่างวะ
อืมไปสวนยาง
เออ
<laughs> ส่วนนี้เอ้ยก็บ่ได้ไปซื้อโยกมาแยะอยู่เฮือนนี่แหละ
ฝนตกเนาะ
ฝนตก <laughs> บ่ได้ไปสิเด้อเอออาไม่ได้เท่านี้เด้อ
ใจเด้อ
เออทุกคนทีแรกว่าสิเอาเงินไปให้น้องลี่อยู่อัน อยู่เฮือนเนาะแต่ว่าน้องลี่ฮะนั่นเพิ่นเอาเงินมาใส่หนี้อู้กับอู้เนาะค่าบัตรเพราะว่าเฮือนน้องอ้วนขายบัตรเติมเงินแบบพวกอันบัตรเติมเงินเสียนะแล้วเพิ่นให้น้องอู้พูดให้แล้วพอดีเพิ่นเอาเงินมาใส่หนี้แล้วก็เลยแบบได้เอาเงินให้อยู่หันเลยเนาะก็เลยแบบบ่ได้อันบ่ได้เอาไปให้อยู่เฮือนเนาะ <laughs> พอดีอ่ากะโชคดีไปหน่อยนึงเนาะ <laughs> พอดีเจอกันกะน้องกะกำลังสิไปเอามักต้องใช่ไหมเนาะ
ต้องไปตำกินส้ม
เอามักตองไปตำกินส้มน่าจะเฮ็ดคลิปแหละประมาณนั้นแหละก็ไปเบิ่งคลิปน้องเลยเนาะซึ่งอู้กับแม่ตอนนี้กำลังสิเข้าไปเฮือนแม่ตู้สีเนาะเพื่อเอาเงินไปให้แม่ตู้สีแล้วก็สิออกไปสวนยางเนาะเพื่อไปอ่าสวนไปเบิ่งสวนเพราะว่าบ่ได้ไป สองสามมื้อละสิหั้นนะอันนี้ก็ทางเข้าไปในบ้านเนาะมื้อนึงนี่ก็เที่ยวเข้ามาในบ้านนี่ก็บ่แม่นของง่ายเนาะทุกคนเนาะ <laughs> เที่ยวตลอดมาตลอดนี่ชีวิต slow life แท้ๆว่าเนาะแดดออกอีกละอันเดอร์ที่มีน้ำดำนาเป็นอันนี้นะแม่เนาะ
ค่อนน้อยๆแล้วแดดค่อนน้อยๆแล้วแดด
อืม นี่อันนี้เขาเจ้ากำลังเริ่มดำละแต่น้องบ้านอันนาน้องอู้ตี้บ่มีน้ำดำมื้ออื่นนี้ว่าสิไปเอาน้อยอีกได้นี่แม่บอกให้ไปเอาเพื่อไปอันเอามาเฮ็ดหน่อไม้ส้มเพราะมันเต็มถังว่าซั่น
ตอนน้องมาแล้วน้องไปเป้
ตอนน้องมาแล้วเฮ้อน้องไปเอาซ่วยว่าสิ
เอามาไล่อูเป้บอกรอนเด้
เออเพราะว่าอู้เป้บ่รอนะคนเดียว
เอามามันเต็มทางตอนนี้มันเต็มทาง
แม่นไอ้กล้าซำนี้คันดำดำได้บ่แม่
ได้นำหมดเลย
แห้งดำง่ายเนาะ
เออ
งามขนาดธรรมศาสตร์คิดแล้ววะ
ผิดแล้ว
เงินน้องตุ๊กจักมีคนอยู่บ่
ก็สิมีหั้นแหละไขประตูประต่าง
แต่ว่ารถคันนั้นบ่อยู่ใดสงสัยตุ๊กกับตาลไปซอกเฮ็ดคลิป
โอ้อันเด็กน้อยนี่เข้าไปน่ะพ่อลุงแล้ว
เออเนาะ
ไปปลูกยาง
ทุกคนน้องกิ๊กกับน้องบิ๊กตอรี่บ่อยู่เนาะเพราะเขาจะไปเอายาง
ปลูกยางช่วยพ่อลุง
ไปปลูกยางให้พ่อลุงอยู่ใช้สมบูรณ์แม่ตู้สีลาบ่มักมักนี่บ่พอ <laughs> สปีนอนเด็กน้อยไปละจังโมงเข้าไปจังโมงเออเอาเงินมาให้
โอ้ <laughs> ชีวิตทางตั้งนะ
ที่นางคำมั่วไม่ตุพรผู้อันมีอันอายุอันต่างประเทศอยู่ประเทศอเมริกา <laughs> ฝาก สหรัฐ สหรัฐอเมริกาฝากมาให้ห้าสิบดอล
เออ เออ เออขอบอกขอบใจเด้
เบอร์เดี๋ยวนี้นะ
อ
เบอร์สองพัน
อืม มือสองฝันเท่าอันนี้
เบอร์ละแสน
<laughs> อ้าย
เบอร์หนึ่งหนึ่งแสนกีบ
ขอบอกขอบใจเด้อเฮ็ดอันเด้อก็คือมันไล่เด้อ
อยู่ดีมีแหง
เฮ็ดอยู่ดีมีแฮง
ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี
มันอืม เออคือมันเฮือยืนคือไม่ตู้นี่เด้อ
<laughs>
บอกเฮ็ดได้แต่แต่ได้เจ็ดสิบแปดสิบหรอ
อืม
เออ
ก็สิว่าสมควรแล้วก็
<laughs>
ลืมลักมิงมิงเด้อเด้
น้องกุ๊กกิ๊กบ่อยู่เหือนเด้อทุกคนไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปอันน้ำยอนไปอัน มันจะเป็นกับขึ้นกับเมืองอนุวงศ์ไงเนาะน้ำยอนเนาะไปตัวเมืองไปตัวแข่งใส่สมบูรณ์พู้นแหละไปอันปลูกยางช่วยพ่อลุงอาจเบิ่งหันคาดคันอยู่หันไล่ไล่เมืองคือสิได้ไปอันถ่ายคลิปอยู่หันอีกเลยเนาะ <laughs> มันก็บ่ได้ไกลเลยน้ำนอนจากหันไปเนาะ
โอ้ย ได้ อืม
ขี่รถบนเดียวก็ฮอดนะเคยก็ไปนะเคยเดี๋ยวไป
ไปหมด
ไปเมื่อซ่องเคย ไปเมื่อซ่องเคยเลย ไอ้บิ๊กแด้ อืม
บิ๊กกิ๊ก
อืมบิ๊กกิ๊ก
ทุกกับมัน
ตู้
ตุก
ต้นตาลเด้
กับบักล่อบ่ได้ไป
ตาลบักอันพอมัน
อืม
<laughs> เอานายเธอผู้สร้างไปปลูกว่าซั่น
เอาวิชาการไปวิชาการไปปลูกยาง
อืม อืมก็ดีกว่าเนาะเนี่ยเขาเป็นเนาะ
อืม
เขาเป็นก่อนแนวเฮาละลาเศร้าหรอ
อ่ะเมื่อก่อนบัดนี้นะสิไปสวนยาง
อืมเอาขอบอกขอบใจเด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อ
ต้นออกดีนะคะ
ทุกคนตอนนี้มาจากเฮือนแม่ตู้แล้วเนาะก็เลยพากันมาเลาะสวนเนาะแต่ว่าคนกรีดยางเพิ่นบ่ได้มาดอกเพราะว่าฝนตกสองมื้อเนาะนี่ตอนนี้ก็ตกอีกเนาะ
มันแซ่บเด้มันก็แซ่บ
แม่มาเอานออีกแล้ว
ไม่เข้าส่วนมา
มื้อเช้านี่ก็เอาไปใส่บาตรเลยนะเนาะทุกคน ไปใส่บาตร
นี่งามไม่งามไม่แม่ทางเอาแต่เพียง
อืมบ่เอาส่วนมาขุดนอดินเนาะ
คือว่าเที่ยงเถอะ
ถ้ามีคนมาขุดก็ อีแม่จะอีแม่ขุดคนเดียวเด้อ มีคนมาขุดเด้อเด้
จ้ะ
ปลายแหลมๆออกหน่อยนึง
โอ้
ฮะ
เนาะ
เออ นี่อีแม่บอกเอาส่วนมาน่ะ
โอ้ยก็คิดว่าสิมาเอาได้นะ
เออค่ะเป็นดอกนี่ก็ได้อยู่
ได้นะ <laughs>
ถ้ามันเป็นดอกเลิกๆดิ นี่หันอีก
โอ้หน่อบ่ขาม
แมงทิม
เอาไปลองเบิ่งบ่
มันจะเอาอยู่มันบ่ได้ไงบ่ได้แม่ นี่
มันก็ขาน้ำเนาะ
ขาน้ำ
โอ้แปลว่ามีคนมาเนาะ
ใช่แล้วมีคนมาเอาจ้า ไปเราขึ้นไปเทิงกันเถอะเสด็จแม่ไปไปเอานอเฮีย นี่ทุกคนเบื้องนอกเฮียมันยังไม่ไกล มันจะเป็นน้อยน้อยเนาะ อยู่สวนน้องอูก็นอหลายหลายทุกคน
อันนี้แม่นแม่นเรียบป้า
เรียบแคมนี่
อืมอันนี้เลยในว่ามือนั้น
นี่เห็นบ่ นี่ มีคนบอกว่าน้องอู้ไปซอกเฮ็ดแด้อุ้ยทุกคนอู้ข้อยอมเดี๋ยวซอกเฮ็ดนะอู้บุฮูซอกแท้ๆ
ก็มาซอกเฮ็ดเลยนี่เจ้าบ่เฮ็ดเฮ็ด
โอ้โห
หักอย่าสู้หักยาวไรอันนั้น เออ ตอนนั้นบ่เอาเลยลูกมันยาวเพิ่นละ
ฝนตกห่ำมาได้ฝนตก ไปยัง
นะตามกล้อง
อู้
แม่มา คนไม่มาไม่เศร้าแม่ก็ห้างไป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 
ไปแม่ลง เข้าไปนี่ไหนคันเจอซุ่มน้อยเฮียน่ะมันให้เป็นน้อยเยอะก่อน แถวนี้
มันแม่นมันป้านอนะอันนั้นนอ ตอด
อืม ตอนนี้จักโมงอู้ให้เบิ่งเนาะ หกโมงสี่เออสี่โมงปลายหกโมง
ที่มึงไปอ่ะ
เออสี่โมงสิบเก้า ชีวิตสองไม่ลูก อู้ก็อยากออกเดินทางต่างแขวงกันทุกคนเฮ้ยใจสิขาดละ แต่ว่า โควิดนี่แหละ ไปก็ระแวงตัวเองเนาะ อีกอย่างก็คือพวกอ่า รถโดยสารอันเดียวนะมันยังบ่เปิดเป็นทางการนะทุกคน ก็เลยแบบ บ่ฮู้ว่า สิไปแนวใดเนาะ
นี่ไม่ข้างอะไร
อ๋อแม่มดมดมด ที่บางคนเขาจะเดินทางตามแขวงถ่ายคลิปได้ส่วนหลายอาจจะไปด้วยรถส่วนตัวเนาะหรือว่ารถจักรไปเนาะ เขาจะไปเป็นคู่เสียนะ หาว่ามีคู่เนาะ ขึ้นมา อันนี้เป็นส่วนยางเนาะตรงไปคุณแม่นว่า อึบ โอ้
เนี่ย
เมื่อยบ่
อืม มันก็บ่ได้หกเพลงก่อน
อืม กูเจอเห็ดเนาะทุกคนอยากได้เห็ดเบิ่งเด้ บาทแม่ นำก้นแม่ไปเนาะ เดือนนี้บ่ฮู้ว่าราคายางจะตกเท่าใด
หนังซะเนาะ เจ้านอนนี่นะ
ทุกคนเปียกมาเลยเนาะ ฝนตกแห้งแท้แห้งว่าเมื่อกี้นี่ กับแม่จันย่างเลาะขึ้นมาแต่คุณจนมาลงครับพี่เนาะ เปียกหมดเลยค่ะ แม่จันซอกนออยู่ ได้นอเนาะคน นอเฮีย ฮะ เอานอวะ เยอะวะ
ก็นอ
เออไป
แนวอยู่แนวกินได้มาแล้วก็ฮักเมื่อ เมื่อต้มปลาไปหม้อให้ใครอยากก็กิน มาแล้วบ่ให้มันเสียเที่ยว
ซุ่มเนาะไหมเฮีย
อือ
ลงไปเบิ่งปะ
ไปลงแล้วป่ะ เปียกแล้วยังคิดนี่นะลาลาให้เด้อ
เปียกหมด <laughs> เปียกหมดเลยเนาะ
ไม่จะตั้งให้มันจะไม่ใส่พื้นมัน ติดติดนานมาก
ได้ปะ พวกเราฟังเพลงวะ เพลงใต้อรไทยอีก บ่มี น้ำตกทุกคน ไอ้ทางลงอัน ให้ให้ไอ้น้อยไม่เนียนบ่ ไม่มีค่ะ ไอ้น้อยก็ฮักทุกมือสงสัย ไป
ลูกไปรับแม่ทางคุณนะ
แม่ชิลงไปทางเด้อ
ลงทาง
โอ้ไปไปมือทางนี้นำกันเนี่ย มือทางนี้นะมานำกันแยกกันมือทำไม เปียกเวิร์ด ฉันเปียกหมดแล้ว
เอาหน่อไม้ไปหาไม้ค่ะมืดมนค่ะ บ่เอาผ้าตกเพื่อจากบ้าน
ตอนนี้เราก็จะลงไปดู หน่อไม้กอนี้นะคะว่าจะมีเยอะไหม หรือว่าไม่มีเลย ดูจากลักษณะแล้ว เหมือนจะมีแต่ไม่มีนะคะ ไม่มีแม่เอ๋ย จงกลับเถิดอย่าได้ไปให้เสียเวลา
ลงไปนี่แม่
โอ้
ไปห้าจุดนั้นนะ
มันมันมืดหน่อยแม่ มันมีหญ้าได้ไหมเอ้ย เอาเสื้อมันบ่มีนะ
ไปนะไปหานะเฮียแล้วนะหานะเฮียแล้วนะ หันบ่ได้อยู่หันบ่ได้เนาะ
ธรรมดามันต้องเข้าไปในเลิกกว่าหันอีกสาวนอเฮีย เราเคยมาตอนนั้น
มันไปเถอะ
อืม มันสิห้าเข็มมาแล้วไม่ได้นะ งั้นพูดเดือนะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่เหือนเนาะทุกคนเนาะ <laughs> เปียกหมดเลย
เรื่องพวกหาที่
นี่ทุกคนมาฮอดเหือนแล้วเนาะเปียกแอนยัดเลย <laughs> เอาตีนสิ้นแดเอาตีนสิ้นแด
เปียกเปียกแม่เดี๋ยวนี้
ได้นอเท่านี้ ไปแล้วก็เอามาก็คือว่าแนวเดิมทุกคนเนาะเอามาซะ นี่ทุกคนเดี๋ยวไปอัปเดตเหือนให้เบิ่งอีกเนาะ <laughs> คือทุกคนก็สิว่าน้องอู้นะเอาแต่เหือนให้เบิ่งเอาแต่เหือนให้เบิ่ง ให้ทุกคนเบิ่งนะทุกคนอู้ภูมิใจอู้ก็เลยแบบอยากถ่ายเก็บไว้ใน YouTube เพื่อมันอยู่ใน YouTube ตลอดไปแบบสมมติเส้นลูกเส้นหลานอันเดมาเบิ่งกันให้ลูกเบิ่งนี่เด้ตอนแม่อายุส่ำนี้นะแม่เฮ็ดเฮือนให้แม่ตู้อันสิดาว่าสมมติว่าเฮาอันเฒ่ามาเฮามีลูกมีเต้า <laughs> เอาให้ลูกเบิ่งลูกก็ได้เบิ่งสิหั่นนะทุกคนก็เลยแบบว่ามักถ่ายเก็บไว้เนาะถ่ายเก็บไว้เก็บไว้นี่เนาะนี่อันนี้แม่นนะบ้าวอันเพิ่นนั่นกระเบื้องมันกระเบื้องมันเหลือแล้วเพิ่นก็เลยมาติดอันนี้ให้นะทุกคนมันก็งามไปอีกแบบนึงเนาะนี่ น้องอุ้ยถ่ายกว้างๆให้เบิ่งเนาะนี่ ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะเริ่มสะอาดสะอ้านขึ้นมาละ เทกันเปื้อนออกมาประมาณนี้เนาะนี่อย่างที่เทไปอีก อีกประมาณต้นเดือนหน้านะทุกคนพ่อที่มาแต่เวียงจันทร์พ่อที่ซื้อสีมาให้เนาะนี่ มานี้เนาะ เมียนเฮือน อันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ น้องสายนอนอยู่นี่เมื่อคืนนี้ <laughs> นี่ อันนี้สีกระเบื้อง อันนี้บ่อนนอนเนาะ <laughs> มื้ออื่นเขาจะเอาเมื่อกี้นี่อัน เจ้าของอันโรงงานเฟอร์นิเจอร์โทรมาว่าสิเอากระเบื้องเอ้ยสิเอาบานประตูกับบานปองเยี่ยมมาใส่มื้ออื่นเนาะเดี๋ยวมื้ออื่นจะถ่ายให้ทุกคนเบิ่งอีกอันนี้เป็นบ่อนนอนน้องสายเนาะ <laughs> อีแม่ปู่ให้นอนอยู่นี่ทุกคนนี่ มันก็เริ่มมีบ่อนอยู่บ่อนนอนอีหยังหลายนะทุกคนนี่ นี่เป็นโต๊ะกินข้าวเนาะ มองนี่อูจะเฮ็ด บอนไว้ฮูบเนาะทุกคน อืม นี่ ประมาณนี้เนาะ เบิ่งแล้วเบิ่งอีกเบิ่งแล้วเบิ่งอีกเบิ่งแล้วเบิ่งอีกอยู่นี่เนาะ <laughs> ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวหาเงินแล้วสิเฮ็ดเพดานลุ่มเนาะอืมคันถ้าบ่เฮ็ดนี่มันจะอาจจะบ่ได้นะเพราะว่าอันมันอันขี้เหงื่อตกลงเนาะเพิ่นบอกว่าให้ไป เอาไม้อันเดียวมาซิมเออมาแซมแซมบ่ให้มันมีหูมันคือสิยากอะทุกคน นอกจากการเฮ็ดอันเพดานใส่เนาะเพิ่นว่าระวังเรื่องปวก ฮ่าอูก็อุกใจเนาะ อูก็อุกใจคือกัน สิได้อะไรกับมันเนาะ อืมประมาณนี้เนาะทุกคนถ่ายให้เบิ่งแล้วถ่ายให้เบิ่งอีกอันนี้ก็เป็นหน้าบ้านเนาะ ขี้ทรายเหลือเนาะแต่ว่าเอาไว้ให้เอาไว้เฮ็ดอันนั้น เอาไว้เฮ็ดอัน ก่อห้องนอกห้องน้ำเนาะ ก่อนั้นก่อนี้ ประมาณนี้เนาะทุกคนนี่ อืม กะมื้อนี้กะมีอ้ายทางอ่าอเมริกาเนาะสหรัฐอเมริกาเพิ่นฝากเงินมาให้แต่ว่าน้องอูบ่ได้อ่าออกนามแล้วก็ขอบใจหลายๆเด้อที่ฝากเงินมาให้คันอ้ายได้มาเบิ่งคลิปนี้อูก็ขอให้อ้ายมีสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีก็ขอบใจอ้ายที่สนับสนุนอ่าบ่แม่นแต่อูเนาะสนับสนุนทุกคนที่อยู่ในทุกคนที่เฮ็ด YouTube ในลองซานเนาะก็ขอบใจหลายๆเด้อที่อ้ายให้การสนับสนุนมาโดยตลอดก็ขอบใจหลายๆอูก็บ่มีหยังตอบแทนนอกจากการเฮ็ดคลิปอ่าลงให้เบิ่งแต่ละมื้อแต่ละมื้อนะก็ขอบใจหลายๆขอบใจจากใจแท้ๆเนาะก็ขอบใจทุกคนขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนเนาะที่ให้การ support เช่นการเบิ่งคลิปวิดีโอน้องอูเช่นการคอมเมนต์เช่นการอ่าเบิ่งโฆษณาให้จนเฮ็ดให้น้องอูมีเงินมาอ่า เติมบ้านเนาะแปลงบ้านอย่าใช้คำว่าเฮ็ดซะเนาะใช้คำว่าเติมเติมบ้านแปลงบ้านให้แม่เนาะคันถ้าบ่มีทุกคนน้องอูก็คือสิแบบบ่สามารถเติมบ้านแต่งบ้านนี้ได้เนาะที่สำคัญก็คือที่ขาดบ่ได้ก็คือขอบใจอ้ายอันแน่เนาะอ้ายอันแน่ออนทัวร์กินเที่ยวนอนออนไลน์ความสุขอยู่ที่การเดินทางเนาะเว้าสโลแกนของอ้ายอันแน่นำเนาะขอบใจอ้ายอันแน่เนาะที่แบบว่าอ่า ให้การช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนแบบ แนะนำสิหั้นนะกะเพิ่นกะมื้อนั้นเพิ่นก็ส่งอ่าเรื่องความปลอดภัยของ YouTube อีหยังมาให้อู้เนาะแต่แบบน้องอู้ก็เลยเฮ็ดให้น้องอู้รู้สึกว่า เราก็ยังเป็นห่วงอู้อยู่หั้นนะทุกคนก็ขอบใจอ้ายแน่อีหลีที่แบบว่าเป็นห่วงอู้อันเดิมอันเดิมมาโดยตลอดเนาะก็ขอบใจอ้ายแน่หลายๆก็ขอให้อ้ายแน่หันรักษาสุขภาพด้วยเนาะซึ่งอู้ก็ได้ติดตามคลิปของอ้ายแน่ทุกคลิปเนาะบ่ได้บ่ได้ข้ามช่วงนี้แบบอ่าอู้มีเวลาอันเฮ็ดนั้นเฮ็ดนี้เฮ็ดนั้นเฮ็ดนี้แล้วก็เบิ่งนั้นเบิ่งนี้หลายอยู่เนาะก็เลยแบบว่าเฮ็ดให้มีเวลาเบิ่งคลิปอ้ายอยู่เนาะก็ขอบเบิ่งทุกคลิปเนาะที่อ้ายไปแต่ละสถานที่แล้วก็ติดตามทางเพจทางอีหยังนำเนาะเห็นการเคลื่อนไหวทุกอย่างเนาะก็ขอบใจอ้ายหลายๆที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ขอให้อ้ายรักษาสุขภาพเด้อขอให้เดินทางไปไสก็ตลอดฮอดฝั่งเนาะปลอดภัยเนาะก็ขอให้มีคนฮักคนหอมหลายๆเนาะเฮ็ดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จดังใจปรารถนาเด้อแล้วก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีขอให้ร่ำรวยเงินคำเนาะคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะแล้วก็รวมตัวถึงตัวอู้เช่นกันเนาะคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนเด้อบ๊ายบาย